สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครั
ค่ะวันนี้มาเจอกับพี่เอ็กซ์อีกแล้วนะคะ
บ ครับผม
วันนี้จะมาให้พี่เอ็กซ์พาทัวร์โคโลของพี่เอ็กซ์หน่อยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เลี้ยงยังไงคะ
ครับ ได้เลยครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีเอ่ย
ค่ะ นี่แรกๆเลยเดินเข้ามาเจออะไรบ้าง
แรกๆเลยใช่ไหม
นี่
ก็
Morning Dew
Morning Dew อ่ะตัวนี้แยกมาแล้ว ต้นแม่จะอยู่ตรงนู้น
อ่า นะคะ
อันนี้คือแยกมาแล้ว
โอ้แยกก็ต้นใหญ่มากเลยอะ
คือ <laughs> คือพี่น้องเขาจะมี Morning Dew ลามเอด
อ๋อ
อ่ามิโดริ
อุ้ยได้ต้นใหญ่อ๋อ
อ่า เนี่ยครับ จะเป็นจะ
ต่างกันยังไงอะคะ
ก็คือถ้า คือถ้าคนมอง
เผิน
มือใหม่ๆหน่อยอ่า ใช่ ถ้า Morning Dew เนี่ยจะออกลูกเป็นหน่อ
ๆอ่าค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็ อ่า ลามเอดจะเป็นไหล
ลำเอ็ดเป็นไหล
เป็นปลายไหลกับมิโดริก็เป็นปลายไหลเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
อ่า ลายต้องดูให้ดีนะฮะ ต้องดูให้กระจ่างหน่อย
แตกฉาน
อ่า แตกฉานหน่อยครับผม
อ่า ประมาณนี้นะ
ถ้าทางที่ดีก็ซื้อจากสวนที่น่าเชื่อถือ <laughs> ดีที่สุดครับ
อ่า ค่ะเพราะบางทีมันสลับกันได้
ที่เขาที่ ใช่ ที่เขาคัดกรองมาแล้วฮะ
ค่ะ
บางทีมันก็คล้ายกันเหมือนกัน
อ่า
ผมคือโดนโดนหลอกมาเยอะ <laughs> เจ็บมาเยอะแล้ว
อ่า ค่ะ มีอะไรอีกคะที่อยากแนะนำว่าเรามีอะไรบ้าง
เอ่อ ตัวนี้เป็นแม็กซิมัส ตัวนี้ก็อยู่ในชาร์ตนะ ตัวนี้ก็เป็นแรเหมือนกัน แต่ว่าให้หน่อ ไม่ให้หน่อเลยดีกว่า
เขาจะใหญ่มากนะคะตัวเนี้ย
รอมานานมากแล้ว
ใหญ่สุดๆนะ ใหญ่กว่านี้อีก
อ่า จริงๆ ใบจะใหญ่ได้อีกครับ
ค่ะ
อ่า ส่วนนี้ก็ไว้ลาวาเนาะ
ค่ะ ไวลาวา
ไว้ลาวา ตัวนี้ปิด ปิด ปิดชะตาชีวิตแล้ว เพราะว่าให้ให้ดอกมาแล้ว
อ๋อ ให้ดอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาให้ดอกนี้ต้นมันจะโทรมไหมคะ
อ่าครับผม
หรือใบมันจะเล็กลงไหมหรือยังไงคะถ้าให้ดอก
อ่า มัน มัน มันจะโทรมครับคือเหมือนเขาแก่
ค่ะ อ่า
แต่แต่ว่าผมไม่ได้ผสมไง ผมก็เลยตัดทิ้ง
ตัดอ่า ถ้าเราไม่ผสมแล้วก็ตัดทิ้งดีกว่า
อ่า ใช่ครับ เพื่อรักษาต้นเขาไว้
ค่ะ
เอาไว้ดูต่อ
อ่า โอเค
แต่ว่าคงไม่ให้ลูกแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> ไม่ให้ลูกแล้ว
อ่า ค่ะ มีอะไรอีกคะ
ส่วนตัวนี้มาในนาม อ่า Purple Guppy
อุ้ย เราก็โดนเหมือนกันค่ะ <laughs> มันไม่
นั่นไงนั่นไง
มันไม่ม่วงเลย
<laughs> อ่า ทุกคนถามผมมากคือ คืออันนี้เป็นกรณีศึกษาเลยนะ
โอเค
ม่วงไหม ม่วงไหม คือถามกันเป็นแถบเลย จริงๆมันยังไม่มีเข้ามา ไอ้ Purple Guppy เนี่ย
เราโดน แกล้งกันเหรอคะ
โดนครับ
อุ้ยแต่เตือนใจ
โดนเลย แล้วโดนไม่ใช่โดนถูกๆนะ อันนี้โดนมาค่อนข้างจะราคาพอสมควร
อ่า
Purple Guppy เนี่ย
เผือกฮาวายจ้า นี่ไงที่เขาบอก
<laughs>
ไม่ม่วงเลยอ่ะ
ไม่ม่วงเลยครับ
อ่าค่ะ
ครับ ก็แล้วก็ Morning Dew ไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นโมจิโต้
อ่าค่ะนี่ ค่ะ
โมจิโต้ก็ประมาณนี้
อืมให้ลูกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผมทุก ทุกคนอ่าใช่ครับ ทุกคนคงจะรู้แล้วแหละ
อ่า
ส่วนอ่าการผสมดินของผมนะ
อ่า
ก็ จะมีอ่าดินดินทั่วไปเนี่ยดินถุงอ่ะ
ค่ะ
ดินถุงอ่าห้าสิบ
ค่ะ
กาบมะพร้าวอ่าห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ใบกะปูหมักห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
อย่างละห้าสิบห้าสิบอย่างละอ่าเท่ากันนะครับ
ค่ะ
เอามาผสมรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็มูลไส้เดือนเท่ากันเหมือนกันสัดส่วนเท่ากันแล้วก็ใส่เข้าไป
ก็คือโคโลของเราอ่ะใช้มูลไส้เดือน
ใช่ครับ
อ่า เพราะว่าถ้าเวลาชำก็ถ้าเป็นดินสูตรนี้มันก็จะไม่มีปัญหาต่อรากถูกไหมคะเพราะเป็นมูลไส้เดือนเนาะเออ
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็มันจะไม่ให้ดินแน่นเกินไป
อ่า
ถ้าดินแน่นเกินไปปุ๊บเวลาเราจะล้างออกมาเพื่อที่จะชำแยกหน่อเนี่ยมัน
ยาก
รากมันจะกัดกัดกัดดินไว้แน่นมากเลย
อ่า อ่า แล้วช่วงหน้าร้อนอย่างนี้แล้วเวลาพี่เอ็กซ์ไม่ได้มาอยู่ดูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เออการให้น้ำของเราเป็นยังไงคะพี่เอ็กซ์ค่ะทำยังไงได้บ้าง
คือต้องพยายามให้น้ำเขาครับ
ยังไง
พยายามตื่นเช้ามาให้น้ำเขาถ้าไม่ให้น้ำเลยคือต้องเข้าใจว่าเขาเป็นตระกูลบอนเขาต้องการน้ำมาก
ค่ะ
ครับทีนี้ถ้าไม่ให้น้ำปุ๊บใบเขาจะไหม้
ค่ะ
เพื่อเพื่อที่เขาจะดูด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 น้ำจากใบ
ตัวอื่นๆ
อ่าใบใดใบใบหนึ่งเนี่ยไปเลี้ยง
ค่ะ อ่า
นั่นแหละครับ
ประมาณนั้น ก็คือห้ามลืม
ต้องให้น้ำเขา
ต้องยังไงก็ต้องลดแหละ
ต้องต้องมีครับต้องลดครับ
ค่ะ
วันสองวันต้องลดอย่าอย่าให้ขาดนี่ถ้านี่ตามภาพนี้เลยนี่อันนี้ลืม
โอ้โห โอ้โห ไม่รอดเลย
อัน อันนี้ไปทะเลสี่วันกลับมา
<chuckles> ไหม้หมด
ชุด ชุดชำไว้คือไหม้หมดเลยชุดอนุบาลด้วย
อ่า
นึกว่าพาไปเที่ยวชายทะเลด้วยเลย
<chuckles> ไหม้หมดเลย
<laughs> คือกลับมาใจสลายมากเลยกว่าจะฟื้นฟอร์มได้นะต้องตัด่ตัดตัดทิ้งใบที่ไหม้ครับ
นะคะ ใช อ่าด้าน
เพื่อเรียกฟอร์มสวยกลับมาแล้วก็มี
ด้านหลังค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ด้านในก็มีมิลกี้เวย์
มิลกี้เวย์นะคะ
มิลกี้เวย์ตัวนี้จะเป็นใบเรียว
อ่า มีใบกลมด้วยใช่ไหมคะ
มด มดมดมดเดียวใบใบกลมคือจะเก็บไว้ในที่ลับครับ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ไว้ในอีกที่หนึ่งแหล่งหนึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวเราพาไปดูอ่าใช่ใช่ค่ะ
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาชมกัน
เดี๋ยวไปดูกันโอกาสหน้า
ตัวนี้มิลกี้เวย์ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Black Marble
ค่ะ
Black Marble
ใบเขาจะห่อห่อขึ้นอย่างเงี้ยคล้ายๆอ่า
ใบห่อครับแล้วลายเขาจะเหมือน Midnight
อ่า
แต่ว่าก้านเขาจะแดง
อ่า
Midnight ก็คือก้านดำแค่นั้นเอง
อื
ครับผม
ม โอเค
ประมาณนี้
ใครซื้อ Midnight แล้วออกแดงๆนี่ก็ต้องขายในนาม Marble นะ
ถูกต้องครับ <laughs> ต้นนี้อ่าฟอนตาเนซี่
<chuckles> นะคะ อ่าอย่างอ่ะ อ๋อนั่นแหละ
อ่าเออโอเคใช่
ฟอนทาเนซี่ อ่า
ตัวนี้ฟอนตาเนซี่ส่วนตัวนี้อะไร Burgundy Stem
อ่า
อ่าแล้วก็จะมี
นี่นี่ค่ะนี่นี่ด้วย นี่นี่
อันนี้ก็ paint black
ตัวนี้ นี่ค่ะ ชื่อว่า
paint black อีกแล้ว
Paint Black นะคะ Paint
ครับผม black painted นี่แหละครับ
อ่า อ่า นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีการสับสนกับอีกตัวหนึ่งนะคะ
อ่า ก็คืออ่า อีบูนั่นแหละ Electric Blue นั่นแหละ
อ่า ค่ะ
คือผมนี่จี๊ดมากเลยได้ซื้อ <laughs> ซื้อ Electric Blue มาแต่ว่าได้น่าจะเป็นอ่าอ่า
ค่ะ
Black Black Painted ต้นนั้นอะต้นนี้ฮะตัวนี้ซื้อมาหมื่นกว่าบาทคือมานั่งร้องไห้เลย
ตัวไหนคะ
เจ็บจี๊ดเลยต้นนี้
หรอ
นี่
อ๋อ ตอนที่มันราคาแรง
ใช่แรงๆเลยครับ
ๆ อ่า
อ่าต้องศึกษากันให้ดีนะครับไม่ใช่ว่า
จะซื้อกับใครก็ได้
เราจะ กับใครก็ได้อันนี้คือต้องศึกษาเลยเป็นกรณีศึกษาเลย
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ที่ได้มาในคำในนามอีบู
ในนามอีบูครับ
ตอนอีบูแบบว่าหกเจ็ดหมื่นอะใช่ไหม
อืม อันนี้ อ่าหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
คุยกันจบจบที่หมื่นกว่าบาทแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่า
อ๋อ
มันเจ็บใจอยู่ดีอ่ะ
อ่า เพราะว่าคุณหลอก <laughs> หลอกเรานะ
<laughs> อ่าใช่ อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรครับ Diamond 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 Head อ่าอันนี้เลี้ยงฟอร์มกอเลยยังไม่แยก
Diamond Head อ่า อ่า Diamond Head นะคะ
ครับผม
ประมาณนี้ คือทุกตัวพี่เอ็กซ์ใช้ดินสูตรเดียวกันเลยอย่างที่บอก
ใช่ครับ
อ่า นะคะ ที่บอกว่าทั้งดินถุงดินใบก้ามปู
อ่า
แล้วก็
ใช่ครับ
มะพร้าวสับ แล้วก็มูลไส้เดือนแค่นั้นเองนะคะอาจจะส่วนเท่ากันใช้ทั้งส่วนเลย
ครับผม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะชำหรือจะเลี้ยง
ครับผม ครับอ้ออย่าลืมสตาร์เกิลจี
นะคะ อ๋อ
ลองลองลองก้นด้วยก็ดี
เนื่องจากว่ามันจะมีพวกแมลงใต้ดินใช่ไหมเย่อะเลยพวกนี้นะคะ
ครับ ใช ครับผม
อ่า ตัวนั้นก็สวยด้านหลังๆหน้ายับยับไฮโลเบหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับ
นี่สวยมาก เราชอบ บางคนจะแบบมองน้องไม่ค่อยออก
ตัวนี้จะเป็นฮัลโหลเบ
แน่ ใช่ น่ารักสวย
อ่าที่ขาวๆนี่คือปูนเปลือกหอยนะ
อ่า พี่เอ็กซ์บอกว่าเลยนะ
อ่า
เอามา
เอามากันพวกอ่าตัวอ่อนของแมลงต่างๆนะครับ
เพี้ย อ่า
นั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะกันได้สักเท่าไหร่
อ่า ลองดูมีอะไรให้ลองก็ลองดูนะคะ
<laughs> ลองดูฮะ ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นอีลีน่า
อะไรนะคะ
เจ้าหญิงอีลีน่า
อีลีน่า
นะครับผมอีลีน่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
จะให้ลูกเป็นไหล เข้ามาเลยครับเดินเข้ามาได้เลย
ใบเขาจะเป็นยังไงคะ ลักษณะของเขา
อีลีน่าก็จะคล้ายๆกับ Morning Dew อ่ะแต่ว่าลายเขาจะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นลายลายแบบลายไม่ชัดอ่ะ
ลายไม่ชัดเท่า Morning Dew
ใช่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 ครับ
อ่า
มันจะเป็น แบบลายอ่อนๆกินข้างในอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไฮบริดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่อีลีน่านี่ไม่ใช่ไฮบริดครับอีลีน่าเป็นตัว
อ่า
standard ของชาร์ตครับ
อืม
ยังไม่ใช่ตัวไฮบริด
ไม่ค่อย ไม่ไม่เห็นมีคนขายเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีคนมีเหรอคะ
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมยังไม่รู้ว่าแท้ไหม
เอา
<laughs> อันนี้ได้มาตอนแรกๆเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อ่ายังไม่มีใครออกมาพูดอะไรเยอะเลยตัวเนี้ยอีลีน่าเนี่ย
อ่า อ่า อ๋อ
อ่าผมก็เลยยังไม่ฟันธงไงยังไม่กล้าฟันธงเท่าไหร่
อ่า โอเค
ส่วนที่กล้าฟันธงแล้วก็ใช่เลยนี้น่าจะเป็นตัวนี้
ตัวไหนคะ ฝั่งนู้น
ตัวนี้คือแมมมอส
อะไรคือแมมมอสอ่ะ
อ่า แมมมอสครับลักษณะของเขาที่เรียกว่าแมมมอสเนี่ยคือ ใบเขาจะคล้ายใบหูของช้างแมมมอส
อ๋อ
ครับผม ใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้
อ๋อ
ตอนแรกมาคือใหญ่มากโดนเนี่ยครับโดนพวกศัตรูพืชนี่แหละครับ ก็เลยต้องค่อยๆตัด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 ทิ้งไป แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลด้วยช่วงหลังๆมาเพราะราคามันดิ่งลง
<chuckles>
<laughs> เศร้าใจ
อ่าก็ปล่อยตามธรรมชาติไป
แต่ว่า ครับผมแต่ว่าด้วยความรัก
<chuckles>
ที่ยังมีอยู่ก็ดูแลกันไป
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้พี่เอ็กซ์เขาก็ยังซื้อโคโลเข้าบ้านเขาอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ซื้อ
แอบครับ <laughs> แอบซื้ออยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าต้องต้องเน้นกับดีลกับคนที่เขานำเข้าจริงๆอะครับ
ไว้ใจได้
ไว้ใจได้ครับคนที่เขามีรายละเอียดจริงๆอะครับ
เชื่อถือได้ อ่าค่ะ
เมื่อก่อนคือไม่รู้เลยใครลงอะไรมาเนี่ย
ซื้อหมด
เห็นแปลกซื้อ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 
อืม
ก็เจ็บครับ
เจ็บกับเจ็บเจ็บกับพวกตระกูลดำๆก็เยอะนะคะ <chuckles> อ่า
ใช่ <laughs> ทั้งดำทั้งเขียวแหละครับเจ็บมากเลย
นะคะ
ส่วนตัวนี้ได้มาในนาม Black Sapphire
อ่า
อ่าแต่ Sapphire จริงไหม
จริง
เดี๋ยว <laughs> ให้ เดี๋ยวจะให้มาอ่าเปรียบเทียบกันอีกทีนึง
ๆ อ่า
ขอตัวนั้นโตก่อน
อ่าเราจะได้รู้
อ่าขอตัว ตัวแท้ที่ซื้อมาจากอ่าคุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันอีกที
อ่า ได้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันก็จะเป็นปัญหาเนาะสองตัว
ใช่ฮะ
ค่ะ เราก็
ตัวนี้ไม่บอกก็รู้มั้ง Black Coral
คอรัลนะคะ นี่
ครับผม
กำลังจะออกดอกแล้วนี่ ออกดอกไปแล้ว
อ่าใช่ครับดอกมาแล้วคือผมจะไม่เน้นผสมนะ
อ่า นะคะ
ถ้าใครอยากผสมก็
อ่า
มาเอาเลย
มาเอาเกสรได้
เอาเกสรได้เผื่อใครอยากไปทำไฮบริด
อ่า นะคะ
หรือจะมายกกอยกแม่ไปอะไรก็ว่ากันไป
อ้าวยกคอไป
มาคุยราคากันได้เลย
อันนี้ค่ะ อันนี้โคนาคอฟฟี่
โคนาคอฟฟี่ครับ
น่ารัก
ตอน
นะ
ตอนแรกนี่คือเลี้ยงเป็นฟอร์มกอน่ารักมากเลย
แล้ว แล้วทำไมเหลือแค่นี้
อ่าลายแดงลง
อ๋อ
ครับผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่หั่นใหม่
อืม นะคะ
จริงๆสวย
ใช่ โคนานี้มันเป็นไม้แบบมินิมอล มันไม่สูงมาก
อืมใช่ครับ
น่ารักนะคะ แล้วก็สีประมาณนี้ด้วย สวยมาก
ใช่ใช่
นะคะ อ่า มีอะไรอีกคะ หมดแล้วเนาะ
อ่าอันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย ไทเกอร์หรือเปล่า
ได้มาในนามชิคาโก้
อ๋อ ชิคาโก
ครับผม
้ น้อง น้องก็ลายลายคล้ายๆกันอ่ะ มันต่างกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ
อ่า นั่นแหละความต่างคือยังไม่ได้ศึกษาลึกลงไปอ่ะ อัน
เขาบอกว่าชิคาโก้ เราก็ชิคาโก้ใช่ไหม
ใช่ครับตามเขาอะครับตอนแรกเลยอะคือหลังๆถึงจะมาศึกษากันตัวนี้จะเป็น
อืม
Tiger
อ่า ตัวนั้นคือไทเกอร์นะคะ
อ่า Tiger Stripe จะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็น Tiger
ไทเกอร์ปูนขาว
ไทเกอร์ปูนขาว <laughs> ยังไม่ได้ล้างออกนะฮะ
อ่าอุ้ยสวย
อ่า
คือถ้าไทเกอร์เนี่ยมันจะยังมีลายอยู่นะบางคนอ่ะไทเกอร์ไม่มีลายเหลือเลยอ่ะมันมันปลอมหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้นะ
อ่า อืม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  อ่ามันจะมีไทเกอร์มาเลอันนี้เป็นมาเล
อ๋อเหรอ
ครับผมส่วนตัวเนี้ย เขาบอกอ่าพี่ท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 ี่ดีลกันตลอดเนี่ย
ค่ะ
แกบอกว่าเป็น rare item ตัวหนึ่งเลยนะ
คือ
เขาคืออ่าอะไรล่ะเดี๋ยว
นี่อ่านชื่อ
อ่า King of Forest อ่ะ
King of Forest
ลืม มันพิเศษตรงไหนพิเศษตรงหลังใบครับให้ดูหลังใบ อ่าเขาจะมีลายที่หลังใบ
อุ้ยลายลายแบบว่าน้ำมันเครื่อง
อ่าเขาจะมี
ลายดำๆเพียบเลย
ลายเปิดน้ำมันเครื่องเนี่ยฮะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเป็นโมจิโต้เนี่ยมันจะ
ข้างหน้าหน้าใบ
ลายข้างหน้าอ่าแต่ถ้า King of Forest ตัวเนี้ย
อยู่หลังใบ
จะอยู่หลังใบ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอเคก็สวยไปอีกแบบ
ครับ
นะคะพวกนี้ทุกตัวที่เราเอ่ออยู่ในคลิปเนี่ย พี่เอ็กซ์มีแบ่งจำหน่ายบ้างไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นออกปลายไหลก็
ได้
สามารถ ครับสามารถแบ่งได้เลย
ตัดสดมาเออขอตัดสดให้ส่งอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับตัดสดก็ได้
ได้ ได้ทุกแบบ
ได้ทุกแบบครับ
อ่าชอบต้นไหนจิ้มเลย
ชอบชอบตัวไหนทักมาเลยฮะ
อ่าค่ะ
อ่าแบบที่ช้ำไว้แล้วก็มีพอสมควรอยู่
อ่า อ่าโอเคช่องทางการติดต่อค่ะพี่เอ็กขา
ครับผม ก็ เหมือนเดิมครับ
Facebook เลยเนาะ
อ่าครับผม
อยู่อยู่ใต้คลิปนะคะ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรค่ะพี่เอ็ก
ศูนย์แปดห้าครับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดครับ
ค่ะ ค่ะอ่าถ้าใครสนใจอะไรก็ทักแชทนะคะพี่เอ็กเลยโทรหาพี่เอ็กได้เลยนะคะ
โอเคครับ ครับผม
โอเคขอบคุณ <laughs> มองก่อนค่ะขอบคุณพี่เอ็กมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณ